สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมีความภูมิใจนำเสนอครับเพราะที่นี่บ้านห้วงพัฒนาตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด เขาปลูกทุเรียนครับมีสี่ร้อยกว่าต้นนะครับอายุตั้งแต่หกถึงสิบสองปีไม่ธรรมดาครับเขาเริ่มรู้จักเมื่อปีหกห้าตอนนั้นกำลังออกดอกพอดีเลยแล้วนำมาใช้แทนที่จะดูเรื่องดอกครับเขาไปดูเรื่องว่าสิ่งที่เห็นก็คือใบใบสวยงามที่สำคัญครับผลติดดีรูปทรงก็ดีผลติดดีรูปทรงดีไม่พออีกครับปรากฏว่าจากปีก่อนเฉพาะแปลงที่มีเจ็ดสิบกว่าต้นปีก่อนนั้นขายไปได้ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกปีนี้ครับ ตัดไปบางส่วนแล้วก็นับบางส่วนแล้ว ปรากฏว่าคาดว่านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย น่าจะมาโอ้โหมาดูกันครับว่าสิ่งที่ผมเกริ่นอย่างนี้สิ่งที่ท่านเห็นอย่างนี้เขาได้ทำจริงรู้จริงจากคู่หูมหัศจรรย์เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับที่ปรึกษาและเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีครับครับ
ครับผม ท่านแรกต้องเป็นเจ้าของสวนแน่นอนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้ มีชื่อมีเสียงอะไรครับบอกพี่น้องหน่อยนะครับ
ผมไม่ก็มีชื่อมีเสียงฮะ
ไม่ชื่อชื่อจริงนามสกุลจริงเรานะครับผม
<laughs> ผมชื่อปราโมทบุญราศีครับ
ครับ
ชื่อเล่นเขาเรียกเรียกกันป๋าต๋องป๋าต๋อง
อ๋อเรียกว่าใน บ้านห้วงพัฒนานี่รู้จักป๋าต๋องเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
ที่เขารู้จักป๋าต๋องเป็นอย่างดีนี่เขารู้จักเรื่องไหนเป็นสำคัญครับ
ก็ไม่รู้มันจุดเด่นเขาเปล่า
อ๋อเลยครับ
<laughs>
อ่าอีกท่านหนึ่งครับเปลี่ยนสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
ครับ
รายงานตัวเพื่อนพ้องด้วยครับผม
ผมอาจารย์บัญชาสดาวงศ์ครับ
กับอาจารย์บัญชาสดาวงศ์และป๋าต๋องนะครับอาจารย์บัญชาครับผมถามที่อาจารย์บัญชาก่อนกันแล้วกันมารู้จักสวนแห่งนี้อย่างไรแล้วมาช่วยแก้ไขอะไรในบางเรื่องครับ
ครับ อ๋อรู้จักพี่เขาได้มาหลายปีแล้ว
ครับ
นะครับก็ไปไปมามาหากันอยู่เรื่อยมีอะไรดีก็มาแนะนำกัน
ครับ
แต่ว่าเมื่อสองปีเนี้ยที่ผ่านมาเมื่อปีหกห้าเนี่ย
ครับ
ทุเรียนใบของพี่เขาไม่ค่อยสวย
ครับ
ใบไม่ค่อยสวยก็เลยว่าเออพี่ มันมีผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับสวนพี่นะก็เลยมาแนะนำให้พี่ก็ลองใช้ แรกๆก็ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้สั่งนะยังไม่ได้สั่งก็คือลองคุยให้ฟังก่อนเดี๋ยวอีกสักนิดจะสั่งเขาก็สั่งมาก็สั่งปโปรหนึ่งก่อนนะครับ
อ่าครับ
พอช่วงช่วงทำมีดอกพอดีนะดอกเออมีดอกพอดี
มีดอกพอดี ครับ
นะครับ
เอาล่ะครับท่านที่เคารพครับเมื่อช่วงมีดอกนะครับป๋าตองครับช่วงนั้นตอนมีดอกนะแล้วเราตัดสินใจยังไงถึง ฟังจากอาจารย์บัญชาเขาครับ
ก็อยากก็ทดลองดู
ลองดู
ทดลองดู
ทดลองดูตอนนั้นเราใช้เอ่อยังไงครับในการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูครับ
ก็ง่ายก็บอกลูกบอกมึงเอาของพ่อไปฉีดด้วยคู่หูนี่
เอาละครับ
ครับ
แล้วอัตราส่วนตอนนั้นเราใช้ยังไงครับ
อย่างละหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งขวดหนึ่งซอง
คู่หูนี่คือเวอร์แพนกับเวอร์แพนกับตซาน
ครับ
กับน้ำ
ครับต่อพันลิตร
ผลิตนะ
พันลิตร
แล้วก็กี่วันครั้งครับ
สิบวัน
สิบวันครั้ง
สิบวันครั้ง
สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยความเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นคืออะไรครับ
มันก็ใบแล้วดอกมันพอมันมีใบแตกมันก็ไม่ค่อยร่วงเหมือนนี่ปีที่แล้วมันร่วง
หมายถึงผลร่วง
นะฮะพอแตกใบหางแย่หางแย่เนี่ยมันร่วงแต่ตอนนี้มันก็ไม่เห็นมันร่วงเท่าไรอ่ะ
เออที่เขาเรียกว่ารัดใบรัดใบนะใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับ
แล้วผลมันจะร่วงใช่ไหมฮะแต่ของเรานี่รัดใบผลไม่ร่วง
ใช่ร่วง มันไม่ร่วงมันก็มีมันก็มีร่วงแต่มันร่วงน้อยแต่ก่อนก็เนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
สามสิบหรือหกลูก
จากสามสิบลูกเหลือหกลูก
หกลูก
โอ้โห
ปีกาย
เออปีที่แล้ว
ปีกาย
เหลือได้ก็หกลูก
เออ
ก่อนจะน่าจะเจอคู่หู
อืม
ใช่
เออยังไม่ได้มา
ปี เหลือหกลูก
หรือหกลูก
แต่ปีนี้เกือบร้อย
เออนี่กับร้อย
ครับ ตอนนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นต้นตัวอย่างอันหนึ่ง
อืม
ที่แสดงความภาคภูมิใจถูกไหมครับ
ใช่มันใบเรื่องของเรื่องก็คือมันแตกใบอ่อนแล้วมันไม่เคยร่วงอ่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่า เรามีความภูมิใจตรงนั้น
ใช่
พอแตกใบอ่อนลูกไม่ร่วงหลังจากมีลูกแล้วมันเป็นยังไงครับพอลูกไม่ร่วงแล้วเนี่ยเราใช้วิธีบำรุงยังไงอีกครับ
ลูกฮะก็ลูกก็ฉีดตามต้นไปเนี่ยฉีดลูกฉีดอะไรฉีดในทรงพุ่ม
เบ่งลูกขยายภูมันจะได้ด้วย
อืม มันเออมันเน้นในในในต้นอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
ในลูกอย่างเดียว
อืมแล้วเรายังพ่นพวกเคมีพวกพวกเพี้ยพวกอะไรอยู่ไหมครับ
มันก็ ผลหนอนตอนนี้มันมีหนอนข้าวทุเรียนอ่ะ
อ๋อก็ยังใช้ควบคู่กันไป
ใช่ใช่
ครับผม
ไม่กล้า
ผสมในถังเดียวกันเลยไหม
ทางเดียวกันไม่กล้าทิ้งไง
ไม่กล้าทิ้งเนาะ
อืม
ต้องรักษาไว้เอาละครับนี่อายุเขากี่ปีครับเนี่ย
ก็ปีนี้ปีสามมีลูกตั้งปีห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยนะ
นี่อายุแปดปี
แปดปี
นะจะอยู่เนี่ยเจ็ดขาปีแปดเนี่ย
โอ้นี่เข้าปีที่แปดแล้ว
อืม
จากตอนปีที่เจ็ดนะนะครับที่เมื่อกี้ตอนผมเกริ่นไว้ลงเริ่มต้นนะ ที่ผมบอกว่าเฉพาะแปลงเนี้ย ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย ลูกปีกลายก่อนที่จะเจอคู่หูใช่ไหมครับ
เออตรงนั้นก็พันตอนนั้นเราพันฟ้าพันฟ้าไม่ถึงตอนนี้ละ
แล้วครับ
อืม
ตอนนั้นพันกว่า
พันฟ้าพันแปดร้อยปีแรกอยู่แปดเก้าร้อยลูกมั้งแล้วก็มาพันตีแล้วก็มาปีเนี้ยพันเก้ากับสองพันนั้นแล้วเราดีดทิ้งอ่ะ
พัน อ๋อเหรอครับ
เออ
อ๋อได้ตั้งแต่แปดร้อย
เออ
ขึ้นมาเป็นพันแต่ปีนี้พันเก้า
เออ พันไอ้พันเก้านี่คือเรานับลูกแค่ใดลูกทีว่าเราใช่ไหมเราดีดทิ้งไปก่อน
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อนับนับแค่เอาที่ที่สวยๆ
เออเออเนี่ยเออ
อ๋อ
ทรงมันสวยไม่นับ
เออเราดีดทิ้งอ่ะ
นับแต่ทรงสวยๆนะครับจากแปดร้อยลูกมาเป็นพันแล้วปีนี้มาอยู่ที่พันเก้าจริงๆมันมากกว่านั้นเป็น
เออ
สองพัน สองพัน กว่าๆ
ใช่
แต่ป๋าต๋องบอกว่าขอคัดเอาเฉพาะลูกสวย
ใช่เออ
ครับ
เราดีเราดีดทิ้งไปเลย
ๆมัน เด็ดทิ้งไปเลย
เออ
ที่ลูกสวยๆที่เราเห็นนี่มันกี่กิโลกันครับ
นี่ก็เจอกระติดแม่งก็สามโลต้องติดดิ
สามโลขึ้น
เออ
ทำโล
สามโลขึ้น
เออเนี่ยกระติดตีไว้ลูกสามโลอ่ะลูกสวยๆเนี่ยสองโลสามโลเนี่ย
สามโล โอ้โห สองสามโลนะครับขึ้นไปเยอะเลยคุณพ่อพอใจกับการที่ได้จำนวนมากก็เป็นที่พอใจ
คือว่า
เออเนี่ยอย่างอย่างต้นเนี่ย
เราก็รู้อยู่แล้วว่า ลูกละสามกิโลถูกไหมครับ
เนี่ยตีไปลูกสามโลนี้ไม่พ้นน้ำหมอน
หมอนไม่ไม่พ้นถือว่าเป็นมาตรฐานเลย
มาตรฐาน
แล้วเวลาเพื่อนพ้องแถวแถวหมู่บ้านเรามาดูนี่เขาว่ายังไงบ้างครับ
ก็มีคนก็ต้องฉีดยาแล้วว่าลูกมันสวยเออกูใช่คู่หูเนี่ยไปมึงลองมั่งอี
อ๋อเหรอ
เออ แต่บางคนมันลองว่ามันแพงแต่มึงเดี๋ยวมึงลองซื้อแบบกูนี่นะ
ที่เป็นโตที่เป็น
อ่า
เออเออซื้อแบบโปเนี่ย
โตเนี่ย โต
แต่มึงซื้อเป็นชุดมันบอกว่ามันชุดก็พันเก้าสิบ เออซื้อเป็นชุดอย่างนี้มาละอยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะชุดนี่เดี๋ยวสั่งโปรใหญ่มากก็เหลือไม่กี่ร้อยละ
นี่
เอา
นี่เจ้าโปใหญ่
เออจะเอาโปรเดี๋ยวเซ็ตเดี๋ยวโปรใหญ่
ครับคือแพงถ้ายังไม่รู้จักกันจริงแต่ถ้ามารู้จักกันจริงแล้วก็กลายเป็นราคาที่เรียกว่าลดต้นทุนอย่างมหาศาล
ครับ
เออ
ใช่ครับ
แล้ว
จะเอาเอามันจริงๆไงไม่ต้องอย่างอื่นสั่งลูกมันยุดเลย
ดังนั้นก็ ถ้าเราคุยกันตรงนี้ก็หมายความว่าขนาดนี้สิ่งที่พอใจก็คือว่าจำนวนลูกเพิ่มขึ้น
นี่
น้ำหนักของลูกก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่ไหมครับใบก็ดีขึ้น และถ้าสมมติว่าเก็บผลผลิตจากนี้แล้วเราจะบำรุงเร็วๆและรักษาต้นยังไงครับ
ก็เดี๋ยวก็อาจารย์เขาบอกให้ฉีด
ลงดิน
ฉีดเดี๋ยวจะฉีดลงดิน
เออแล้วก็ลัก
แล้วก็ฉีดต้น
ฉีดต้นฉีดใบ
อืมครับ
อาจารย์แนะนำมาอย่างนั้น
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้ของเก่าก็ใช้ของใหม่ก็ใช้ แต่ปีหน้าก็ถือว่าเรื่องต้นทุนเนี่ยมันก็ยังยังดูไม่ออกถูกไหมครับ
ยังดูไม่ออก
ยังดูไม่ออกเราจะดูออกเมื่อไหร่ครับ
ก็เนี้ยก็เดี๋ยวให้เก็บอันนี้เสร็จไปขายของเก่าหมดแล้วเนี่ยของเราไม่สั่งอีกของนั่นนั่นมาแล้วอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวหลักสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะรู้กันว่าสิ่งสำคัญเมื่อใช้นะครับเนื่องจากว่ายังมีของเก่าที่เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ยังใช้อยู่ต่อเนื่องเพราะว่ายังเสียดายนะครับจะไปทิ้งไว้ในโกดังยังไงอยู่นะครับ
ใช่ เป็นเป็นแสนมันยังอยู่นั่น
โอ้ ดังนั้นก็ยังเรียกว่าต้นทุนยังแยกกันไม่ออก
ยังแยกไม่ออกไง
แต่ตอนนี้แยกออกแค่ว่าจำนวนลูกเพิ่มขึ้น
ใช่
อืม
ครับ
ครับ
เห็นว่ามีทั้งหมดนี่ ที่เราดูแลทั้งหมดเนี่ยที่ป๋าต๋องดูแลเนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
ถ้าต้นเล็กเลือกก็จะติดพันแล้วนะ
เหรอครับ
ครับ
เป็นพันต้นเลยเฉพาะหมอนทองนี่นะ
ครับ
แล้วเราไปพ่นตัวอื่นไหมครับนอกจากแปลงเจ็ดสิบต้นเนี่ย
แม้ก็ผลย้ายชุดนี้แล้วก็ผลไปเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างไอ้ต้นอื่นๆนะครับ
ไอ้ต้นเล็กเอาได้นะ
นะครับ
อืม
เอาได้
ต้นเล็กเป็นยังไงบ้าง
เอาต้นเล็ก ต้นเล็กก็ใบดีใบไม่เกี้ย
อืม
เหรอครับ
ใบดี
อาจารย์บัญชาครับที่อาจารย์บัญชามาเนี่ยอาจารย์บัญชานอกจากเข้ามาแนะนำแล้วนะครับอาจารย์บัญชามองเรื่องของความแตกต่าง ในตอนที่มาตอนต้นกับตอนนี้มันยังไงครับอาจารย์บัญชาช่วยอธิบายผมฟังนิดนึง
ผมว่ามันผิดกันเยอะนะครับคือผมมาใหม่ๆปุ๊บเนี่ยคือตอนนั้นคือช่วงมีดอกเนี่ย ต้นใบไม่สวยอย่างนี้
ครับ
เพราะช่วงนั้นคือใบยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ครับ
แต่ผมสังเกตว่าณณวันนี้ทุเรียนเต็มต้นนะครับแต่ใบสวยมากเลยนะครับเนี่ยนะ
อืม
ทุเรียนเต็มต้นนะฮะลูกเยอะลูกใหญ่ใบก็สวยเนี่ยแสดงว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยครับมันสามารถช่วยในการ ให้ธาตุอาหารได้คงอยู่ได้นานขึ้นเพราะงั้น ต้นก็สมบูรณ์มากขึ้นครับเพราะงั้นเป็นเป็นเป็นความโชคดีของพี่เขาอะที่ได้เปิดใจรับคู่หูมหัศจรรย์เอามาฉีดพ่น
อืม
งั้นผมก็ดูว่าวันนี้ถ้าของพี่เขาผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ เรื่องของการตัดทุเรียนแล้วมันเพิ่มขึ้นนั่นคือรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็สำคัญผมว่าใบอย่างเงี้ยนะตัดลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถทำดอกได้ง่ายเลย
อ๋อ
ครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่ต้องไปบำรุงอะไรมาก
ครับ
แค่เราคุมคุมไว้นะฉีดใบบ้างใส่ปุ๋ยทางดินบ้างหญิงเกษตรบ้างนะครับผมว่ามันจะออกดอกเร็วแล้วก็สำคัญคือมันจะดก
ครับ
จะสมบูรณ์มากกว่าปีนี้อีก
เอา
ครับ
ก็หมายความว่างวดต่อไปครั้งต่อไปหลังจาก ที่ค้างในสต็อกอีกเป็นแสน คราวหน้าใช้สามเกลอครบสูตร
ใช้แน่นอนครับยังไงคือ
เนี่ย เอาเอาลองหิงเกษตรแล้ว
พี่จะสั่งอยู่แล้วครับคือปุ๋ยหญิงเกษตรจะสั่งใช้อยู่แล้วแต่ว่าขอให้ใช้ของเก่าหมดก่อน
ของเก่าไม่หมด
เสียดายนะครับแต่คาดว่าปีหน้าเนี่ยใช้ครบหมดสามเกลอเลย
ครับป้าตองครับอยากให้สรุปให้กับหัวใจของผู้ปลูกทุเรียนด้วยกันบางทีเขาบางทีลังเลลังใจก็จะเว้นข้ามไปว่าโอกาสที่จะได้เงินได้ทองกลับมานะครับแล้วลองไปหลายๆเรื่องสิ่งหนึ่งที่ป้าตองอยากจะบอกพี่น้องของเพื่อนผู้ปลูกทุเรียนยังไงบ้างครับ
ผมก็อยากให้ลองดูนะ ทดลองเลยไม่ต้องนั้นนะเอาจริงเลย อาจารย์เขามาแนะนำเนี่ยให้ลองใช้แค่ต้นสองต้นผมไม่เอาเอาทางแปลงเลยเออ ของทดลองต้องทดลองให้หมดอย่าไปทดลองแค่ต้นสองต้น
ครับ
ลูกชายมันก็เอนตี้ด้วยว่า พอใครมาแนะนำเลยพอจะเอาอย่างเดียว เออพอเอาเข้าเนี่ยซื้อมาสองชุดพอมันหมดถูกเขาจะไปฉีดยาพอมันหมดแล้วนะ พ่อไม่สั่งอีกอะนะแล้วแล้วก็เออ
ซื้อมาทีมาสองโปรแล้วคือเขาซื้อมาทั้งหมดสามโปรแล้ว
เออแล้วเออแล้วแล้วก็ต้องสั่งมา
โอ้โหท่านผู้ชมครับขนาดลูกชายคอยเบรกไว้นะครับแต่ว่าหัวใจนักสู้ทางการเกษตรผู้ที่หัวไวใจสู้ผู้ที่ไม่ได้ทดลองครับแต่เอาจริงเอาจังทุกแปลงนั้นใช้จริงไม่ใช่มาเว้นต้นนี้ของอีกบริษัทหนึ่งต้นนี้ของอีกบริษัทหนึ่ง เมื่อทำอย่างนี้ก็ถือว่าคนนี้แหละครับคือต้นแบบต้นร่างของนักการเกษตรที่แท้จริงแม้วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ได้ให้ความรู้กับของเพื่อนพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนในการเกษตรนี่คือการติดใจครับตั้งแต่เริ่มทำเห็นดอกนะครับเห็นใบไม่พอครับเห็นผลผลิตที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นนี่คือความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความภูมิใจนำเสนอที่เรียกกันว่าภูมิใจภูมิใจครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับและทั้งสองท่านขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าครับพบกับความยั่งยืนกับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต่อไปวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ